สวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็นๆนะฮะทุกคนวันนี้เหมือนน้ำจะขึ้นเนาะ วันนี้นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงห้าโมงครึ่งนะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ดูน้ำแบบเหมือนจะไหลแรงๆอยู่นะ แอบแรงอยู่แสดงว่าฝนตกอะครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้นะฮะแสดงว่าวันนี้ไหลแรงหมดทั้งวันเลยนะฮะทุกคนโอ้นั่นเขาพายเรือคายักไปแล้ว มาไม่ทัน เนี่ยนะฮะสังเกตดูตอไม้ ต้นรากรากต้นไม้ต้นนี้นะฮะแบบเขาโผล่ขึ้นวันนี้นิดเดียวเองมาเมื่อวานโผล่ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เมื่อวานโผล่ขึ้นมาเยอะเลยนะฮะส่วนวันนี้ เหลือนิดเดียวนะฮะแล้วก็แพไม้ไผ่ที่วางอยู่ตรงนั้นนะฮะ ก็โผล่ขึ้นมานิดเดียวเลยนะน้ำขึ้นนะฮะวันนี้ แล้วแอบเชี่ยวอยู่นะครับ แอบเชี่ยวอยู่นะแอบแรงอยู่นะแสดงว่า ตกที่อื่นเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะฮะที่ผมพูดในคลิปเมื่อเช้านะฮะ คือเมื่อคืนนี้ฝนตก ตกนานพอสมควรนะฮะก็แบบไม่ถึงกับหนักแต่ก็แบบไม่ถึงกับเบานะฮะก็แบบ ตกตกหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ตกมาแต่ละทีก็มีแอบแอบมีเม็ดใหญ่ๆปนมาบ้างนะทุกคน ฟังจากเสียงที่มันกระทบอะเนาะ อืม แอบมีเม็ดใหญ่ๆปนมาบ้างนะฮะแล้วก็ คงตกทั่วเชียงใหม่แหละครับน้ำก็เลยเยอะวันนี้นะฮะ นี่คือสะพานแม่น้ำปิงนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะฮะ สะพานแม่น้ำปิงที่ ตลาดบ้านท่อนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้วันนี้น้ำเยอะพอสมควรนะฮะ เกือบจะถึง แพไม้ไผ่ที่วางอยู่ตรงนั้นนะฮะ และนี่ก็เป็นถนนของ ตอนเย็นนะฮะหลังเลิกเรียนเลิกงานนะฮะสี่แยกไฟแดงตรงนั้นก็คือจะเป็นสี่แยกไฟแดงตลาดบ้านท่อนะครับ นี่คือสะพานแม่น้ำปิงนะทุกคนมาถ่ายให้ทุกคนเห็นนะฮะวันนี้ เดี๋ยวจะซูมให้ดูน้องคนนั้นไม่รู้พ่อไปไหน ท้องฟ้าก็โปร่งๆนะฮะแต่ก็แบบ มีเมฆมีหมอกอยู่นะครับ โดยเฉพาะบนดอยนะฮะมองไม่เห็นยอดดอยนะครับ เนี่ยนะฮะบนดอยมองไม่เห็นยอดดอยนะฮะ เนี่ยเห็นแค่ครึ่งหนึ่งนะครับยอดดอยที่จริงมีเยอะกว่านี้นะครับ เห็นแค่ครึ่งหนึ่งนะฮะยอดดอยมีเยอะกว่านี้นะฮะ เอก็มาอัปเดตให้ทุกคนเห็นนะครับระดับแม่น้ำปิงวันนี้นะฮะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ Peter Land Channel รายงานนะฮะโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับโดยการกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ